ผ่านวันวาเลนไทน์มาสักพักแล้วเฮ้โมซูใครยังเป็นโสดอยู่เลยมั้งอะแล้วน่าเห็นดูนี่ชาติคนที่เป็นโสดเพื่อนก็อยู่เป็นโคนเพ่ดูเวลาไปไหนมาไปเป็นโคกันถึงนั้นเลยน่าเห็นดูบางคนเนี่ยมาถามหลวงว่าหลวงเอกสอนวิธีจีบสาวมั่งตะไอ้เจ้า ท่านถามถูกคนแล้ว เรื่องจีบสาวไว้ใจหลวงฮ่าที่นี่หลวงอีบอกไฮจากประสบการณ์ตรงของหลวงดูและวันก่อนนะหลวงไปเดินเที่ยวสวนสาธารณะเลยนะ ถึงในระหว่างเดินเที่ยวสวนสาธารณะเนี่ยหันไปเห็น ไอ้เจ้า สาวคนนั้นสวยจังพอเดินเข้าไปแค่ๆปุ๊บ ดับฮืดขึ้นมาทันทีหอมรุยๆดูใส่น้ำหอมๆถึงนั่นเลยที่นี่ พอมีเรื่องให้แรงเลยถึงโมสู้จำไว้นะ สิ่งหนึ่งกันเลยที่หลวงอีบอกไว้เวลาเราอีจีบสาวนะเราอีเดินถึงพุงพรวดเข้าไปจีบเลยไม่ได้นะ ไม่ได้นะเว้ยสาวอีเกลียดไป เฮ้ยน้องสวยจังเลยอยากพี่ชอบจังเลยน้องยังเบอร์โทรไหมไม่ได้ไม่เอาปะนั่น ตอนเดียวบางคนมันว่าเราโรคจิตดูเราพุงพรวดไม่ได้เราต้องค่อยๆชวนคุย แรงนิดไปที่ฮิตก่อนใช่ไหมเหล็กเดียวล้วงนี่คือล้วงเรื่องเขาล้วงคือล้วงน้ำหอมใช่ไหม เอ้ยน้องสาวเอ้ยยอน้องสาวนี่ชาติใส่น้ำหอมหอมจังเลย เอ้แนะนำสักนิดดินี่ญาติพี่นี่ที่บ้านนี่หาน้ำหอมนั่นจังเลว หาไม่ได้ที่นี่แต่ว่าพอพี่ได้กลิ่นน้ำหอมแต่น้องสาวใส่นี่เลยพี่ว่าอีไปแนะนำญาติสักนิดน้องสาวพ่อแต่แนะนำพี่ได้ไหมพี่ชอบจังให้น้ำหอมกลิ่นนี้ฮ่าถูกไหมเราก็ต้องคุยเรื่องอื่นก่อนถึงล้วงคุยเรื่องน้ำหอมเลยอ้างญาติไปเลยตัวเดียวมันคอยแล้งเองพอเราแล้งปุ๊บเราคอยนิดข่าวนิดข่าวใช่ไหม เฮ้พี่หลวง น้องว่าญาตะอย่าไปแนะนำเขาตะเห็นดูเขาตัวเดียวยังไอ้คนเบ้ยๆลาวเลยที่มาเซลมาจีบญาติของตัวลาวเลยว่าเนี่ยน้ำหอมหอมปะหนูน้ำหอมหอมปะนี่ญาเชื่อปวดหัวอุยต ครับครับขอโทษครับพลาดแล้วแสดงคนนี้ไม่ได้พ้นแล้วล่วงแคบเดินออกไปเลยพอเดินออกเฮิดเดินเฮิดอย่าไปยอมแพ้เดินเฮิด เดินเฮิดในสวนสาธารณะเนี่ยคือทำว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นถูกไหมเราเดินต่อไปไม่พลือคนนั้นไม่ผิดหวังไม่พลือจำไว้นะโมซูจีบสาวมันต้องมีโอกาสผิดหวังแต่ไม่พลือเดินต่อไป ฮะดานี สาวคนนั้นเป็นสาว นั่งอยู่ที่มานั่ง เดินเข้าไปเคดานีมูซูจำไว้นะเหล็กเดียวเราปลาแหล่ใช่ไหมดานีแหล่ดี สังเกตก่อนว่าเขานิสัยมันพลือ เดินล่วงเดินรอบๆตำเนียนเนี่ยนะตำเดินตำมาวิ่งเล่นเดินเล่นในสวนสาธารณะนะหันเล่ถึงตาเลือกเล่ ฮะเลือกเล่สักนิดมันนั่งเล่นมือถืออยู่เล่กำลังอ่านข่าวบ้านเมืองอยู่ฮ่าใช่ไหมถึงบอกเล่ น้องสาวนี่สว่าง ไอ้สาวบ้านตกนี่ฮ่าล่วงอยู่บ้านออกอยู่เคกันเลยแต่ว่าไม่ค่อยนิดกันเท่าใดได้โอกาสเล่เลยนะถึงล้วงก็ค่อยๆนั่งลงไปถึงอ๋อสิ่งนึงกันนะล้วงอีโบงไง เหล็กเดียวน้องสาวนี่นะมันกำลังอ่านข่าวอยู่ ถ้าเล่งถึงเรื่องอ่านข่าวมูซูสังเกตไหม Facebook เวลาเราโพสอะไรหรือว่าอะไรก็ตามถ้าเป็นเรื่องธรรมะถ้าเป็นเรื่องสิ่งดีๆคนไม่ค่อยสนใจดูแต่ถ้าวันไหนที่เราดราม่าอกหักมั่งเรื่องไม่ดีมั่งด่าเรื่องเพื่อนมั่งคนกดไล่ลุยดูฮ่าเห็นไหมแสดงว่า น้องสาวคนนี้อ่านข่าวถึงเราชวนคุยเรื่องดราม่ามันน่าจะชอบใช่ไหมหลวงก็ค่อยๆนั่ง น้องกำลังทำอะไรอยู่ฮะหลวงเห็นน้องอ่านข่าวอยู่ เสียงรอสักนิด อ่านข่าวบ้านเมืองเหรอน้องหลวงจำได้ว่า น้องอยู่เคเคบ้านผีไม้นี่
อ๋อค่ะหลวงเอกน้องจำได้ น้องอยู่เคเคบ้านพีนั่นแหละ
อุ้ยเจ้า ก็จำได้เด้อฮะ
เนี่ยน้องกำลังอ่านข่าวอยู่พี่ ชาติคนว่างนี่นะนิสัยเสียลงเลยแต่นี่น้องกำลังอ่านข่าวเรื่องคนเอาหญ้ามาทุ่มในหมู่บ้านถึงแหละซกกปรกซกคลูกมิ้นต่างหมู่บ้าน
ฮะได้โอกาสเลยคุยเรื่องดราม่าจริงกันเนี่ยก็คุยกับหลวงเลยใช่ไหมหลวงก็ต้องคุยต่อแต่นี่คุยเรื่องดราม่าเราก็คุยเรื่องดราม่าต่อไปแล้วเลยมันจะได้มีเรื่องคุยนานๆใช่ไหมถึงตัวเดียวคอยนิดข่าวนิดข่าวก็คอยว่าไปเลย ฮั่นแน่นอน พี่ก็ว่ากันเลย คนเรานี่ใส่มันเสียนี่ใส่เทลงเลยอ่ะหลวงเห็นด้วยกับน้องเลยเอาหญ้าไปทุ่มมิ้นจึงแรงเหลืองมิ้นเด็กคนแถวบ้านเราว่ายังอยู่คนหนึ่งไงเจอลุงเทิงน้องรู้จักมา
อ๋อค่ะรู้จักค่ะ ใช่ค่ะพี่
ฮะรู้จักเล้งต่อแล้วกันนี่ เด็กลุงเทิงนั่นไม่รู้ใส่แต่เล้งไปนี่คือหนองเยียบไปเลยนะเหลือมิ้นอูเสียหมดนี่ไม่รู้ใส่น้ำไม่อาบโอ้พลือไม่รู้คือล้วงเดินข้าวเคใช่ไหม เหมือนนี่ สองนิ้วนี่ไม่เอาหยัดรูมุกตัวเองปะเนี่ยกลั้นหายใจก็จัดมิ้นนัดนี่ตะหนองโยเคเคนะล้วงอีฟากโบไปอาบน้ำที่เด้ <laughs> ทำหัวรอสักนิดเผื่อว่ามันจะได้สนุกเพราะผู้หญิงชอบผู้ชายร่าเริงตลกอ่ะถึงไอ้หนองสามนะตอบมา
อ๋อค่ะถึง หลวง ว่างนี้หลวงทำงานนักหลวงเจ็บหัวหรือว่าหลวงปวดบ่ามากมายอ่ะ
โอ้โอ้ ไม่ค่อยเท่าใดนะน้อง น้องเป็นห่วงคนกันไอ้ยะน่ารักจังเลย
นั่นเลยค่ะถ้าพี่ไม่ได้ปวดหัวไม่ได้แคดคอแสดงว่าพี่ไม่ได้นักหัวตรงไหนถึงหลวงมึงฟังกูนะไอ้หัวย้อย ที่หลังอะนะมึงอย่าด่าพอกูปะนี่พอกูมินทราบอะไรปันปลือเปล่าล่ะ เขาไม่ทราบใจสิ มึงเอาเวลาว่างๆของมึงนะหลวงนะที่เดินตำเท้าเบลออยู่เดินเบลออยู่แถวนี้นะมึงเอาเวลาไปทำงานไม่ใช่มาเดินเบลออยู่แถวนี้นะหลวงนะ
โอ้โอ้โอ้อันเนาะโอ้ครับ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 ก็ถูกครับน้องไปกูแคบเลนเลยแต่นี่ด่านนี้ไม่ได้พ้นเลยแคบเลนเหล็กเดียวเดินเฮือดใช่ไหมด่านนี้เดินกอม จาด บัดซีเปลบเลยนี่แต่ยังตุงว่าทั้งแถวนั้นนะหัวปี๊บนี่ล้วงเอากรอบหัวเลยจาดแล้วจาดอายคนนัดเบลอแท้
ไอ้หัวคลอก